โอ๊ยปวดท้องจังเลย ฮะ80มีได้วยเหรอ โอ๊ยปวดท้องจังเลย คุณหมอคะวันนี้ไปกินอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะ คุณหมอช่วยดูให้ที
ไปเฮ้ยไปกินอะไรมาเนี่ยทำไมท้องใหญ่ขนาดนั้น
ไปกินของทุกอย่างที่ขวางหน้าก็ฉันหิวนี่เอง
มามางั้นเดี๋ยวหมอดูให้ มา มาคุณไข้
สามสอง
อยากขึ้นไปนั่งกันนะ เดี๋ยวนอนก่อนนอน
เงยหันหัว
เดี๋ยวนี่ใครวะเนี่ย เดี๋ยวให้กินยาชาไหม
โอ๊ยปวดท้อ
แม่
งโอ๊ยปวดท้องปวดท้อง ปวดท้องไม่ไหวแล้วคุณหมอเร็วๆ
น้ำเกลือก่อนนะ นี่แกพาลูกมาด้วยเหรอ คุณหมอเอ้ยไม่ใช่ ใครช่วยจับด้วย ช่วยจับด้วยเยอะ โอเค
โอ้ยหนักชิบหายเลย
ไม่ต้องถือแล้ว
มันจะขาดไหม
ไม่ขาดหรอก
ไม่เอา ไม่เอา
ให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
อ้าวคุณหมอแล้วมันไม่มีสายเหรอ
ก็มันเป็นน้ำเกลือบลูทูธอะ
มีด้วยเหรอวะน้ำเกลือบลูทูธ
มีดินี่คนไข้ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้จุดน้ำเกลือก็ใหญ่แถมสีเขียวอีกแถมเป็นน้ำเกลือบลูทูธเฮ้ยเรามาหาหมอถูก ไหมเนี่ย
คนไข้กินยาก่อนนะ ยาก่อน เดี๋ยวคุณหมอคนไข้กินยานะ โอเค
อันนี้ใครคะเนี่ยโอ้
อะไร
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนไข้เนี่ยกินอะไรไปบ้างทำไมถึงปวดท้องขนาดนี้ ตอนนี้เขาสลบแล้วนะครับคนไข้
อุ้ย
โอเค
โอ้
กลมๆมีร่องด้วย
ย
พัดลมทุกคน คนไข้กินพัดลมเข้าไป คนไข้กินได้ไงวะ ท้องยังไม่ยุบเลยกินอะไรเข้าไปเนี่ย ทุกคนคนไข้กินที่ยกน้ำหนัก ท้องก็ยังไม่ยุบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันต่อ ใครกินอะไรเข้าไป โอ้โหหนังสือ ทุกคนคนไข้กินหนังสือนะครับ อะไรเนี่ยประมวลกฎหมายอาญา โอ้โห อ่ะท้องเล็กลงแล้วยังไม่หมดมีอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในท้องเนี่ยยังมีอะไรอีกไหม เช็ดชู่ โอ้คนไข้กินเช็ดชู่ได้ไง เดี๋ยวต่อเลย รีโมทโทรทัศน์ คนไข้กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวยาสลบจะหมดฤทธิ์แล้ว
ปิดหน้า ปิดหน้าผู้ช่วยนี่ใครนะผู้ช่วยหมอเหรอคะนี่นางพยาบาลเหรอ
ตอนนี้ คนไข้กินหัวชาร์จเข้าไปด้วยนะสงสัย น่าจะท้องโตมาก
สงสัยต้องการชาร์จแบตหรือเปล่า ดูพยาบาลคนนี้สิคะคุณหมอคนนี้คือผู้ช่วยเหรอคะ นี่คนนี้คือผู้ช่วยคุณหมอ
ไม่ออกเลย
เนาะ
ตอนนี้นะครับท้องก็เริ่มยุบแล้วนะครับตอนนี้ผมจะหายาสลบอีกนะครับเพราะตอนนี้ ผมคิดว่ายาสลบเนี่ยมันสลบได้แค่10 นาทีนะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณ8 นาทีแล้วนะครับผมหยิบยาสลบมาต่อนะครับ เพื่อให้ความไม่รู้สึกเจ็บนะ ยาสลบไปไหนวะ
คนไข้ผู้ช่วยพยาบาลก็วัดชีพจรน่าดูเลยทำแผล <laughs> เอาเวตาดีนไปกินก่อนอีก ทำแผลพี่เป้ยแล้ว ทำแผลพี่เป้ยแล้ว
โอเค เดี๋ยวจับคนไข้อ้าปากก่อน อ้าปาก โอเค ไข้กินยาเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเริ่มทำแผลนะครับ เดี๋ยวหาของก่อนนะครับ เดี๋ยวหาที่เย็บแผลกันนะ
อ้อ
คนไข้
ตอนนี้จะทำการเย็บท้องนะครับแล้วคนไข้ ยังไม่สลบอยู่นะ
วิววิวบาน บานไม่ได้กับ
โอเคตอนนี้แผลก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้กันเราก็จะทำการทาเบตาดีน
ที่
เดี๋ยวแล้วเราก็ แอลกอฮอล์นะครับเทใส่นะ
เทใส่เสื้อเปื้อยแล้ว
เดี๋ยวเท
แล้วก็ทาบนเสื้อเนี่ยนะ
เปิดแอลกอฮอล์นะ สำลี เทน้ำลงไปครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ ฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับโอเค เสื้อ
โอ้ยนิ้วนิ้ว
เช็ดไปโอเคตอนนี้แผลก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ยาสลบยังออกฤทธิ์อยู่ เดี๋ยวจะรอให้คนไข้ไปพักผ่อนก่อนนะ ตอนนี้คนไข้ไม่ยอมตื่น 30 นาทีก็ยังไม่ตื่น จะใช้วิธีของหมอในการปลุกเขา ยังไม่ตื่นใช่ไหม
หลับอีก
ฉันฝันไปปะเนี่ย มีใครตีกลองนะ ฮะ ท้องฉันหายแล้ว
เป็นไงบ้างครับ หายปวดท้องไหมครับ
หายแล้ว
เดี๋ยวไปเช็คงานกันนะไป ตอนนี้เราโอ้โหคนไข้ไม่กินของที่แบบ แข็งๆทั้งนั้นเลยรีโมท หัวชาร์จหนังสือที่ยกน้ำหนักพัดลมกระดาษ แล้วกระดาษไม่ชุ่มด้วย คงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้ปวดท้อง
ไปได้ไงเนี่ยสงสัยฉันฝันแล้วกินเข้าไปแน่ๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ให้กับช่อง APP Channel เลยนะครับ
อ่ะเร็วมาสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเร็ว
สวัสดีครับหมดแล้ว
<laughs>